ฮุนได หกศูนย์ เจ็ด ครับ สภาพสวยรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย คันนี้ได้ตู้เก๋งได้บูมอาร์มยาวตักขึ้นหกล้อได้ มีลาย piping มาให้คุณลูกค้าเรียบร้อย สำหรับช่วงล่างเป็นช่วงล่างแท็กเหล็กครับ มีใบดันให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตร เก้าสิบเซน บุ้งกีสภาพเดิมครับ มีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ภายในก็เป็น control ระบบสั่งการด้วยน้ำมันนะครับผม ซ้ายขวาขับนิ่มขับง่าย ภายในสะอาดสะอ้านดีครับ บอดี้สวยนะครับผม เครื่องเป็นเครื่องสี่สูบ หัวฉีดระบบเล็กก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับผม ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้วนั่นเอง ท่อไอเสียก็จะอยู่ทางด้านบน ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถังน้ำมันดีเซลอยู่ติดกันเลย หม้อแบตเตอรี่ใช้ลูกเดียวครับ หกสิบ ก็คือขนาด หก ตัน เฟรมช่วงล่างสวยๆเลย ด้านข้างตรงนี้สามารถ วางถังน้ำมันถังอัดจระบีได้ ใช้งานดีนะครับผมใช้งานง่ายและที่สำคัญราคาคืนทุนไวแน่นอนครับคุณลูกค้า สำหรับคันนี้ ราคาเบาๆไปเลยครับ เพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แถมจัดส่งฟรีให้ทันทีทั่วประเทศไทย ดูรถได้ที่สองรถสวยพานทองชลบุรี จับจองเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ฝ่ายขายพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ